สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับต้น โกมุท ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณโดดเด่นกว่าใครในเรื่องอะไรบ้างณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเพื่อที่จะเช็คดูนะครับว่าใช่คลิปของคุณหรือไม่ ใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่นะครับ เรามาเปิดไพ่ดูกันนะครับ ตัวตนที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เหมือนจะได้แต่ก็ถูกขัดนะครับ เหมือนจะได้แต่ก็ถูกขัด เหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีอะไรมาขัด ให้มันต้องเลื่อนความสำเร็จนี้ออกไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับบางท่าน อยู่ในจังหวะที่โมโหเลยนะครับ อยู่ในจังหวะที่โมโหเลยนะครับ ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองเลยนะครับ สถานการณ์ที่เจออยู่ตอนนี้ เกี่ยวกับการทำลายล้างครับ เกี่ยวกับการที่ต้องทำลาย ต้องปี๊ดแตกนะครับ ต้องปี๊ดแตก มีเรื่องนะครับ ต้องตัดสินใจอะไรอย่างเด็ดขาดก็คือไม่เอา ไม่เอาก็คือไม่เอาแล้ว มันไปต่อไม่ได้ก็คือ ไปต่อไม่ได้ ก็ต้องหยุดไว้แค่นี้นะครับ ตัดสินใจที่จะจบ ตัดสินใจที่จะแตกหักนะครับ บางคนบางท่านทะเลาะเลยจริงๆนะครับ อะไรที่ไปต่อไม่ได้ก็คือไม่เอาไว้แล้วนะครับ ไม่เอาไว้เลยสักอย่างเลยนะครับ สิ่งที่คิดอยู่ในหัวตอนนี้เลย คือ ความสุข ความสงบนะครับ แล้วก็ สิ่งที่มันน่าอภิรมย์นะครับ อยากได้ความรู้สึกที่สบายใจ ถูกอกถูกใจนะครับ อยากเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบง่ายๆ มีเสน่ห์นะครับ ขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขบ้างได้ไหมนะครับ สิ่งที่คิดอยู่ตอนนี้เนี่ย ครอบครัว ความสัมพันธ์ คนรัก แนะนำกันดีครับ แนะนำกัน ในทางที่ดีนะครับ แนะนำกันให้คำปรึกษากันอย่างดีนะครับ ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเรื่องราวที่เจอนี่ก็หนักอยู่นะครับ แต่ก็ให้กำลังใจกันเป็นอย่างดี ชี้แนะ กันว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ เอาแบบนี้ไหม ไปทางนี้สินะครับ ก่อนหน้านี้ มีการจบ มีการพัง จากสิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มสิ่งใหม่นะครับ ชัดเจนเลยแหละว่า มีเรื่องที่มันไม่ได้ดังใจ แล้วก็ต้องตัดสินใจตัดออกจากชีวิตไปนะครับ หรือ บางทีก็จาก จำใจจากนะครับ ไม่ได้อยากจากก็ต้องจาก เปลี่ยนบทบาทใหม่นะครับ ทางนี้มันไม่ได้แล้วก็ จำเป็นต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ต้องไปเริ่มกันใหม่ เป็นแนวที่ ต้องทำใจเนาะ ก็แบบนี้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กันไปให้ได้นะครับ ไพ่ก็แนะนำว่า ให้ยอมรับความจริงนะครับ มันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละนะ มันเหลือเท่าไหร่ ก็ยังดีที่เหลือ หรือถ้ามันไม่เหลือเลย มันเริ่มมันต้องเริ่มต้นใหม่ ก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่คือเรื่องราวของคุณไหม ถ้าใช่ไปดูคำทำนายกันนะครับ สำหรับคนที่ใช่ รอฟังคำทำนายได้เลยนะครับ คุณโดดเด่นกว่าใครในเรื่องอะไรบ้างณตอนนี้นะครับ เรามาดูกัน มีเรื่องอะไรบ้างที่คุณโดดเด่นกว่าใครในตอนนี้จังหวะนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลย มีเป้าหมายที่ไกลกว่า ผู้คนนะครับ มีเป้าหมายที่ดีกว่าคนทั่วไป แล้วก็ มีเส้นทางที่จะไปที่ดีกว่านะครับ เหลืออยู่อย่างเดียวคือการลงมือนะครับ วางแผนได้ดี มีเส้นทางที่ดีรออยู่นะครับ เหลือแต่ ไปคว้าเอานะครับ เหลือแต่การไปคว้าเอาลงมือทำเพื่อให้ได้มันมานะครับ ถัดมา สิ่งที่เหนือกว่าคนอื่นคือ สิ่งที่โดดเด่นกว่าใครเลยเนาะ สิ่งที่โดดเด่นกว่าใครณตอนนี้เลยก็คือคุณทำได้ทุกอย่าง ถ้าให้แข่งอะไรคุณก็มีความสามารถที่ เท่าเทียมในระดับโปรนะครับ ระดับมืออาชีพนะครับ ทำอะไรก็ทำได้นะครับ มีศักยภาพ แล้วก็ บอกเลยว่าเป็นคนที่มีแนวทางเป็นของตัวเอง มีบุคลิกเป็นของตัวเอง มีการแต่งตัวสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นงานก็จะมีงานที่เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ ถามว่า ไม่เหมือนใคร มีสไตล์เป็นของตัวเองแบบนี้ ทำได้ไหม ทำได้ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ คุณภาพงานผลงานที่ทำออกมานะครับ มีทั้งเส้นทางที่ดีเนาะ มีทั้งเส้นทางที่โดดเด่นกว่าใครเนาะ โอกาสเส้นทางที่โดดเด่นกว่าใคร มีทักษะที่แข่งอะไรก็ แข่งได้ ทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง และมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะทำได้ทุกอย่าง ทำอะไรก็ทำได้หมดนะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มานะครับ แต่เนี่ยคือสิ่งที่คุณทำได้นะครับ บางทีคุณอาจจะคิดว่า ความสามารถตัวเองไม่ได้ถึงพร้อมขนาดนั้น ไม่ได้มีความสามารถหลากหลายขนาดนั้น แต่จริงๆแล้ว ถ้าลองดูมันได้จริงๆนะ ถ้าลองดูขอแค่ลองดูนะครับ จริงๆก็จะรู้ว่าตัวเองทำได้นะครับ ถัดมาครับ สิ่งที่โดดเด่นกว่าใครนะตอนนี้คือ ความเข้มแข็ง ความกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ การเป็นสักขีพยานในความถูกต้องในความดีในศีลธรรมนะครับ เรื่องคุณธรรม เรื่องความดี เรื่องความถูกต้อง กล้ายืนหยัดเพื่อสิ่งนี้นะครับ ใครไม่กล้าคุณกล้านะครับ ใครไม่กล้ายืนหยัดในความถูกต้องคุณกล้านะครับ ลำบากไหมลำบากแหละ บางทีมันตกที่น่าลำบากเพราะว่าเราเป็นคนตรงไงเป็นคนซื่อตรง เป็นคนที่เน้นความถูกต้องไง เราไม่ซิกแซกไง ตกที่น่าลำบากบ้างแต่ไม่กลัวหรอกครับ สุดท้ายก็รอดตลอดนี่ใช่ไหม ถัดมาครับ โดดเด่นกว่าใครนะตอนนี้คือ สติปัญญาและการฝึกฝนการเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ได้ดี เรียนดีเรียนเก่งนะครับ เรียนดีเรียนเก่ง ถ้าไม่ใช่วัยเรียนเป็นวัยทำงานก็เรียนรู้งานได้เร็วนะครับ ทำได้ทุกอย่างอะไร ถ้าคิดจะทำทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ หน้าไพ่ก็ยืนยันให้แล้วนะครับ เส้นทางก็ดีกว่าคนอื่น โอกาสก็ดีกว่าคนอื่น อยู่ที่ว่าจะคว้าเอาไหมนะครับ อยู่ที่ว่าจะลุกมาคว้าเอาเมื่อไหร่นะครับ แล้วทีนี้ถ้าตั้งใจคว้าเอาก็ได้ทุกอย่างนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลยนะ เรียนรู้งานเรียนรู้อะไรได้เร็วนะครับ เร็ว เร็วกว่าคนอื่นนะครับ ถัดมา เป็นคนที่ จัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองได้ดีนะครับ คนที่รับมือควบคุมปัญหาทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะครับ และ ในไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยแนะนำนะ ยิ่งมองภาพรวม ยิ่งมองมุมกว้าง ยิ่งแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะครับ ปกติก็แก้ได้ดีแล้ว แก้ปัญหาได้จัดการ ได้ดีนะครับ แก้ปัญหาได้ดี จนถึงขนาดที่ว่า โดดเด่นกว่าใครในตอนนี้เลยแหละนะครับ แต่ไพ่แนะนำว่ายิ่งมองภาพกว้างนะ มองมุมกว้าง มองปัญหาแบบกว้างๆนะครับ ไม่ได้จับจดอยู่แค่มุมนี้ ลองมองภาพรวม มองกว้างๆ ยิ่งจะจัดการได้ง่าย ยิ่งจะจัดการได้ดีขึ้นนะครับ แถมอีกสักหน่อยสิ ถัดมาครับ เป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะกล้าตัดสินใจในเรื่องที่มันยากนะครับ รู้นะว่ายาก รู้นะว่าตัวเองก็ไม่มั่นใจ แต่ก็กล้าไปแล้วนะครับ ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเลยว่า ไม่กล้าก็ต้องกล้าแล้วว่านาทีนี้นะครับ ไม่กล้าวันนี้จะกล้าวันไหนนะครับ ก็ทำได้นะครับ พอตัดสินใจไปแล้ว ลงมือทำไปแล้วมันก็ได้ มันก็ทำได้ มันก็สำเร็จ มันก็ลุล่วงไปนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ถัดมา โดดเด่นกว่าใครคือการประสบความสำเร็จนะครับ การคว้าความสำเร็จนะครับ หน้าไพ่คุณก็ขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วนะว่า เส้นทางชีเส้นทางชีวิต แล้วก็โอกาสในชีวิตนะดีกว่าใครนะครับ มีเส้นทางที่ดีกว่าใคร เด่นกว่าใครด้วย อยู่ที่ว่าจะไปคว้าเอาวันไหนนะครับ แล้วหน้าไพ่ก็เฉลยมาแล้วว่า คุณก็เคยคว้าไปหลายอย่างแล้วนี่ความสำเร็จนะครับ เป็นผู้นำได้ดีด้วยนะ เป็นผู้นำได้ดีด้วย ถัดมาครับ ฟื้นฟูกำลังใจให้ตัวเองได้ดีครับ เยียวยา เติมกำลังใจให้ตัวเองได้ดีนะครับ เหนื่อยก็เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องได้พึ่งพาใคร ไม่ต้องได้ขออะไรจากใครนะครับ รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็เติมเต็มให้ตัวเองนะครับ แบบไหนตัวเองจะแฮปปี้ แบบไหนตัวเองจะฟื้นกำลังกลับมาให้ดีเหมือนเดิม ก็นั่นแหละก็เติมให้ตัวเองนะครับ รวมถึงกำลังใจด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่กำลังกายนะ ถัดมาเรื่องที่โดดเด่นกว่าใคร ถัดมาเป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้นะ เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ แล้วก็ยึดมั่นในความดีนะ เป็นตัวตั้งตัวตีในความดี ในเรื่องของศีลธรรมเลยแหละนะ รักษาของได้ดีมากนะครับ รู้คุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานะ แล้วก็สุดท้ายนี้ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายระยะยาวได้เป็นอย่างดีนะครับ จัดการเป้าหมายระยะยาวได้อย่างดี จะทำอะไรนะวางแผนเตรียมตัวนะครับ รู้จักวางแผนเตรียมตัว รู้จักเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรมันก็เลยไม่ค่อยพลาดไงนะ หน้าไพ่ก็ขึ้นมาอยู่ว่าไม่ค่อยพลาดหรอก ถ้าตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง ถ้าจะเอาจริงๆไม่ค่อยพลาดนะครับ อยู่ที่ว่าจะลุกไปหยิบไปจับเอาสิ่งนั้นเมื่อไหร่นะครับ ถ้าได้ลงมือทำก็ทำได้ดีตลอดนะครับ ดีใจด้วยนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่าไพ่อยากจะอวยพรหรือแนะนำอะไรให้คุณนะครับ ไพ่บอกอย่างนี้ ไพ่บอกอย่างนี้ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหวั่น กับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น หรืออะไรก็ตามนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะสิ่งที่คุณเจออยู่นะครับ สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ที่ว่า ต้อง ล้างกระดาน ต้องตัดสิ่งที่มันไม่ดีออก ต้องจบ ต้องพัง ต้อง เลิกกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้อง ตัดไปเลยต้องทำใจเนาะ เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ให้บอกว่าไม่ต้องกลัวความเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ต้องกลัวเลยความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่จะตามมาที่คุณกังวลอยู่ไม่ต้องกังวลหรอก ให้กำลังใจตัวเองว่าตัวเองจะไหว แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ สิ่งที่จะเป็นคีย์หลักให้คุณผ่านไปได้นะตอนนี้คือสติปัญญานะครับ สติปัญญา ความรู้ ภูมิ ปัญญาที่คุณคิดได้นะครับ ค่อยๆคิดนะครับ ค่อยๆคิดอย่างรอบคอบ <coughs> เน้นที่เหตุผลเลยนะครับ เน้นที่เหตุผลใช้เหตุผลใช้ อะไรต่างๆมาประกอบกันในการตัดสินใจนะครับ ก่อนอื่นยอมรับก่อน ถ้าเกิดว่าตัวเองโมโหก็ยอมรับว่าตัวเองโมโห แล้วถ้าสิ่งที่กำลังจะตัดสินใจไปนั้น มันเป็นการตัดสินใจด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล ก็ต้องยอมรับว่าเออตอนนี้ตัดสินใจด้วยอารมณ์ ไม่ควร ไม่ควรก็ควรหยุดใช่ไหม เราไม่ควรตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ใช่ไหม เพราะว่านั่นแหละมันจะมีอะไรตามมาล่ะ ตัดสินใจตามอารมณ์ มันก็ไม่มีเหตุผลไม่มีอะไร เป็นหลักเลยใช่ไหม สุดท้ายผลออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัดสินใจตามอารมณ์นะครับ <coughs> ให้บอกคิดให้รอบคอบ ยังไงก็ต้องใช้สติปัญญา ต้องใช้ความรู้นะครับ ต้องใช้การคิดทบทวน ใช้หลักเหตุผล คิดกลวิธีมาว่าจะเอายังไง วางแผนระยะยาวอย่างที่คุณเคยเป็นนี่แหละ ที่คุณเคยเป็น ที่เคยทำมาตลอดนี่แหละ ก็เอาเหมือนเดิมนี่แหละ ถ้าโมโห ถ้ามีอารมณ์ ก็ยอมรับว่าเออเนี่ยกำลังมีอารมณ์นะ อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยอารมณ์ จริงๆมันก็ทุกๆเรื่องเนี่ยอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะครับ วางแผนให้ดี วางแผนให้รอบคอบ แล้วก็ จัดการไปนะครับไม่ต้องกลัว เติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็วางแผนดีๆแล้วก็จัดการไปนะครับทุกสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นณตอนนี้หรืออยากจะทำณตอนนี้หรือสิ่งที่กำลังเจออยู่ต้องตัดสินใจณตอนนี้ คิดทบทวน ด้วยเหตุผลนะครับวางแผนดีๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวผลที่จะตามมาเราคิดมาดีแล้วนะครับ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ตัดสินใจไปเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับมาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการของ Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของตัวนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะ ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ